สวัสดีค่ะ ก็พบกับมินอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มินก็อยู่ที่เพจ Ford Promotion ผู้จัดการมินนะคะ อยู่ที่โชว์รูม Ford เอกสีลมนะคะ กรุงเทพเลยนะคะ อยู่แถวแถวสาทรวันนี้มีมินมีส่งมอบรถหนึ่งคันค่ะให้กับคุณพี่นรินทร์ศักดิ์นะคะ เป็นตัว Wildtrak คันแรกเลยนะคะ ของรุ่นสี่คูณสอง เป็นรุ่น Bi-Turbo ค่ะ คันแรกของโชว์รูมเลยก็ว่าได้นะคะ สีขาวคันนี้เพิ่งลงนะคะ เพราะว่าตัวสี่คูณสอง จะมาช้ากว่าตัวสี่คูณสี่ นั่นเองนะคะ อันนี้คันแรกเลยต้องดีใจกับคุณพี่นรินทร์ศักดิ์ด้วยนะคะ ที่จองไว้ตั้งแต่แรกๆเลยเนาะเดี๋ยวมิ้นพามาดูนะคะว่ารอบๆคันนี้เป็นอย่างไรนะคะ ก็คือดีไซน์เดิมของเขานะคะ ตัวสี่คูณสองอ่ะแน่นอนเลยว่าตัวท็อปของเขาไฟจะไม่ใช่ Matrix แอล อี ดี เหมือนตัวสี่คูณสี่เนาะไฟจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นไฟเอ่อจะมีไฟรูปตัว C เป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไฟตรงเนี้ยเป็นแบบฮาโลเจนนะคะอ่าส่องสว่างเหมือนกันแค่ไม่ใช่เป็นแบบ Matrix เท่านั้นเอง ส่วนกระจังหน้าของเขานะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบ เอ่อสีรมดำนะคะ แบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวท็อป มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้แล้วนะคะ รอบคันเลยค่ะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ตามมาด้วยตัวกระจกเอ่อไม่ใช่กระจกสิคะ <laughs> ตัวนี้ตามมาด้วยกล้องนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเขาเนี่ยใน Ford เนี่ยตัวท็อปๆก็จะมีอยู่แล้วนะคะ กล้องมองหน้ากล้องมองหลัง แล้วก็อยู่ที่ด้านข้างของกระจกนะคะ มองข้างของเขาอ่า ตัวนี้สีขาวนะคะ จะเป็นแบบว่าเออ สีที่ผลิตมาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่จะผลิตสีเหลืองกันเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้นะคะ Bi-Turbo เลยนะคะ บอกว่าตัวนี้เป็นรุ่น Bi-Turbo นั่นเองนะคะ ดูง่ายๆเลยค่ะ อืม ส่วนในเรื่องของล้อแม็กยางของเขาตัวนี้นะคะ จะเป็นนี่เลยค่ะของตัวยางกู๊ดเยียนะคะแม็กก็จะเป็นแม็กลายนี้เลยนะคะ อ่าแม็กของเขาจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ แก้มยางก็จะหนานิดนึงให้ความนุ่มให้ความหนึบแน่นอนเลยว่าลูกค้าที่ได้ลองขับตัว Wildtrak แล้วเนี่ยจะให้ในเรื่องของสมรรถนะเนี่ยนุ่มหนึบนะคะ แบบเหมือนเราเราแบบเหมือนเราขับรถเก๋งเลยค่ะ feeling แบบดีมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่เชื่อพี่ต้องลองออกไปสักคันหนึ่งแล้วพี่เชื่อมินแน่นอน <laughs> นะคะ อ่าเดี๋ยวพามาดูด้านในนะคะ อันนี้จะเป็นด้านในของเขานะคะ นี่ ตัวหน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอเอ่อ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอ สิบ นิ้ว ส่วนตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ จะเป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะคะ เพราะว่าตัวท็อปเนาะอ่าส่วนฟังก์ชันระบบความปลอดภัยมีมาให้อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อ Adaptive Cruise Control พวกควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเบรกอัตโนมัติทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ อืม แล้วก็จะมีตัว Wireless Charge แล้วก็จะมีตัว ตรงนี้นะคะที่เป็นเอ่อแท่นชาร์จไร้สายนะคะ อืม Wireless Charge นั่นเองนะคะไม่ต้องพกสายไฟสายชาร์จแบตมือถือให้แบบยุ่งยากเนาะ ส่วนภายในของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังแล้วนะคะเดินด้ายสีส้มนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นั่นเองนะคะแบบนี้นะคะ ค่อนข้างสวยงามพวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะพี่ๆเบาหวิวเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของเขาแบบนี้เลยให้ความกว้างขวางเดี๋ยวมิ้นจะลองเข้าไปนั่งให้พี่ๆดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมิ้นไปนั่งให้ดูนะฝั่งนู้นนะ อ่ะอันนี้ด้านท้ายนะคะไม่รู้ว่าเห็นมิ้นหรือเปล่าเห็นเนาะ <laughs> โอเคนี่นะคะจะเป็นด้านหลังนะคะนั่ง อ่า ก็ถ้าแบบว่าเป็นครอบครัวค่ะสี่ห้าคนก็นั่งได้ค่อนข้างสบายนะคะพี่ๆอันนี้เพราะว่าเบาะด้านหน้านี่เขาก็ถอยมาเยอะอยู่นะแต่ขามิ้นยังเหลือเพราะว่ามิ้นสูงประมาณร้อยห้าสิบห้ามั้งเป็นคนเป็นสาวไซส์เล็กนะคะ เออ จะนั่งสบายหน่อยนะคะ แต่เบาะหลังถามว่าปรับเอนได้ไหมมันมันเอนไม่ได้นะคะรุ่นสี่ประตูเนาะมันไม่ใช่เอเวอเรสต์นะคะส่วนด้านท้ายของเขาตัวนี้นะคะให้มาแล้วนะคะเอ่อ ไฟนะคะสี่ร้อยโวลต์นะคะ นี่ เสียบสามารถชาร์จพวกเอ่อโน้ตบุ๊กชาร์จต่างๆได้เลยนะคะ Wildtrak ดีตรงนี้แหละค่ะพี่เวลาพี่ๆออกแคมปิ้งหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะต้องการใช้กำลังไฟวัตต์ก็มาชาร์จได้เลยมีทั้ง เอ่อตรง ที่นั่งผู้โดยสารตรงนี้แล้วก็จะมีเอ่อที่กระบะท้ายนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะคะว่ากระบะใหญ่หรือเปล่ามาเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ก็นี่เลยค่ะตัว roll bar ของเขานะคะซึ่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะเป็นของแท้นะคะ roll bar ถ้าเป็นดีไซน์ตัวตัวเก่าเนี่ยตรงนี้มันจะทึบหมดใช่ไหมแต่ว่าตัวตัวใหม่เนี่ยมันจะมีเหมือนเขาทำร่องออกมาตรงนี้ค่ะสามารถแบบเอ่อ ผูกของได้เกี่ยวของได้นะคะแต่ว่าก็คือทำเพื่อความสวยงามให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาดูไฟด้านท้ายของเขานะคะ เดี๋ยวมิ้นลองไปเปิดสวิตช์ไฟให้ดูแป๊บนึง นี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าไฟท้ายของเขานะคะก็จะเป็น ไฟรูปตัว C แล้วนะคะแบบนี้นะคะรมดำนะคะ อ่าตัวท็อปมีเหมือนกันนะคะแบบนี้ สวยไหมเอ่ยถ้าสวยก็ จัดไปเลยค่ะ แล้วมาดูฝาท้ายค่ะฝาท้ายของเขาเป็นแบบผ่อนแรงนะคะเบามากดูสิ แทบไม่แบบแทบไม่รู้สึกอ่ะเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะคะของตัว Wildtrak มีมาให้แล้ว โหเบาค่ะเบาเบาเบามากจริงๆนะคะ อ่าส่วนตัวนี้นะคะเป็นช่องเสียบไฟ อืมที่พี่ๆรู้กันอยู่แล้วนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ หุงต้มได้หมดนะคะ ใครที่แบบว่าชอบแบบออกแคมป์ปิกนิกก็เสียบมาเลยค่ะตรงนี้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะพี่ๆ กระบะท้ายของเขาขนของได้เยอะนะคะลึก นี่เห็นไหมฝาท้ายเบามาก โอเคค่ะ ก็มาด้านหน้านี้เลยนิดนึงนะคะ ก็สำหรับใครอยากได้รุ่นนี้นะคะ ก็จับจองเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะว่ามีรถส่งมอบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี่คูณสองหรือว่าสี่คูณสี่นะคะ พี่ๆจัดไปเลยค่ะ คันนี้ Wildtrak แน่นอนรับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะ เพราะว่าขับดีขับนุ่มหนึบมาพร้อมระบบความปลอดภัยรอบตัวรถจริงๆค่ะ รถของตัว Ford Next Gen ตัวใหม่เนี่ยออกในเรื่องของฟังก์ชันและระบบนะคะ ให้ล้ำขึ้นไปอีก ห้า ปีเลยด้วยซ้ำวันนี้มินต้องฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับเจ้าคันนี้ค่ะ มินก็รับจองทุกรุ่นนะคะ โปรโมชั่นดาวน้อยดาวมาก ดาวตามงบของลูกค้ามินจัดให้ได้หมดเลยค่ะ พาลูกค้ามารับรถนะคะ คุณพี่นรินทร์ศักดิ์นั่นเอง เป็นตัวเอ่อเอเวอเรสต์เอ้ยไม่ใช่เป็นตัวเอเวอเรสต์สิ เป็นตัว Wildtrak นะคะ Bi-Turbo นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบวกสีขาวด้วยอีกหมื่นหนึ่งนะคะ ก็เป็นรถคันแรกของโชว์รูมเลยค่ะ เพราะว่าตัวสี่คูณสองเพิ่งมาจริงๆ มาหลังตัวสี่คูณสี่อีกนะ ก็อันนี้เลยให้เจอหน้าเจ้าของ
พูดความประทับ
<laughs> มิ้นอาจจะขอรีวิวนิดนึงเป็นยังไงบ้างคะแบบมาออกรถกับมิ้นโอเคไหม
โอเคครับโอเค
โอเค จองไว้ตั้งกี่เดือนเนาะสามเดือน
สามเดือนครับ
สามเดือน แล้วรถมาคันแรกด้วยค่ะ ก็ได้เป็นของพี่นรินทร์ศักดิ์ไปเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวทางฟอร์ดเราจะมีแบบโทรไปสอบถามคะแนนเกี่ยวของความพึงพอใจ อันนี้มิ้นอาจจะขอห้าดูพอนะ <laughs> นะคะ
ครับ
ก็อันนี้ต้องขอบคุณพี่นรินทร์ศักดิ์นะคะ ที่มารับรถกับมิ้นวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ